เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับและขอสวัสดีพี่น้องในพระเยซูคริสต์และพี่น้องที่กำลังรับฟังรายการวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวตอนต้นนั้น มาจากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก ทุกครั้งที่เราได้ฟังได้อ่าน พระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเทศกาลคริสต์มาสกำลังใกล้จะเข้ามา ในเวลานี้นะครับเป็นความสุขเป็นความชื่นชมยินดี ที่เราได้พบกับความรักของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อจะให้ชีวิตใหม่และชีวิตนิรันดร์แก่เราทั้งหลายนะครับเป็นประจำทุกๆปีครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ของเรา ได้มีโอกาสได้จัดงานวันเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะครับทางคริสตจักรเราได้มีโอกาสทำบทภาวนาบทอ่านพระคัมภีร์และบทอธิษฐานเป็นการเตรียมชีวิตจิตใจของเราเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ใน ปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ เราจะเริ่มต้น ด้วยในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับพี่น้อง เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมจิตเตรียมใจเป็นการเตรียมชีวิตเราเพื่อเตรียมต้อนรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทางคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ได้มีโอกาสจัดทำบทภาวนาเหมือนเช่นทุกๆปีนะครับปีนี้เราใช้หัวข้อในการจัดงานคริสต์มาสและปีใหม่ของเราเราใช้หัวข้อว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับเราใช้ภาษาอังกฤษที่ว่า Love in Action นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านได้มีโอกาส อ่านบทภาวนาของเราที่ทางคริสตจักรได้จัดเตรียมไว้นะครับ ในทุกวันในทุกสัปดาห์ จะมีบทความจะมีข้อพระคัมภีร์ที่อ่านแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหัวข้ออธิษฐานเพื่อเรื่องราวต่างๆนะครับตลอดเทศกาลเตรียมรับเสด็จคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะ มาถึงในเวลาอันใกล้นี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ที่จะรับบทภาวนาที่คริสตจักรหรือจะรับฟังบทภาวนาเสียงผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆทางคริสตจักรได้จัดเตรียมไว้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้ร่วมฉลองวันคริสต์มาสและปีใหม่ปีนี้ด้วยกันด้วยความสุขด้วยความชื่นชมยินดีและแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์ ซึ่งกันและกัน แก่คนในครอบครัวพี่น้องในคริสตจักรพี่น้องในชุมชนและสังคมต่อไปนะครับสำหรับโปรแกรมวันคริสต์มาสก็จะมีคร่าวๆที่อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ได้มีส่วนในงานคริสต์มาสนะครับปีนี้เราก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับพี่น้องครับ ชุมชนพี่น้องบ้านสันปะคอยนะครับที่เป็นชุมชนเพื่อนบ้านใกล้เราเอง ก็มีการจัดงานวันคริสต์มาสเช่นเดียวกันครับวันที่ สิบสอง สิบสี่ ธันวาคมนะครับ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ งานคริสต์มาสของพี่น้อง บ้านสันป่าคอยนี้ก็จะจัดตรงบริเวณ หน้าอาคารบริษัทอนุสารนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะมีโอกาสเดินชม มีนิทรรศการ มีซุ้ม มี กิจกรรมมากมายในบริเวณนั้น และ จะมีการ จัดถนนคนเดิน มีงานศิลปะต่างๆ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมให้กำลังใจและแบ่งปันพระพรของพระเจ้า ให้กับพี่น้องชุมชนบ้านสันป่าคอยนะครับ และพี่น้องจากที่ต่างๆที่นักเดินทางนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆที่มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ ก็จะมีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศวันคริสต์มาสในเชียงใหม่ในประเทศไทย ที่ตรงบริเวณหน้าอาคารบริษัทอนุสารและบริเวณด้านหลังของโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พี่น้อง ชุมชนบ้านสันป่าคอยได้จัดเตรียมวันคริสต์มาสด้วยกันนะครับ และสำหรับของคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่นะครับพี่น้องเราจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเช้าตรู่นะครับ เราจะมีโอกาสไปเดินอธิษฐานเพื่อเมืองเชียงใหม่ เพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อคริสตจักร และขอพระเจ้าอวยพระพรเราสำหรับ วันช่วงวันคริสต์มาสและปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ด้วยกันนะครับ ที่สวนสาธารณะรถไฟเชียงใหม่นะครับ เราจะพบเราจะเจอกันที่นั่นนะครับพี่น้อง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีการเดินอธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระเจ้าขอพรจากพระองค์ เพื่อชีวิตของพี่น้องเอง เพื่อชุมชน เพื่อคริสตจักร เพื่อเมืองด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดี ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันครับ เราจะเดินนะครับ แต่เราจะไม่วิ่งนะครับ นั้นผู้อาวุโสสามารถมาเดินออกกำลังกายด้วยกันได้ แล้วก็อธิษฐานร่วมกันช่วงที่เราระหว่างเราเดิน หลังจากนั้น ทางคริสตจักรก็จะมีการเตรียมอาหารเช้าเบาๆให้กับเราที่จะมีโอกาสร่วมสามัคคีธรรมด้วยกันครับ นั่นก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ อีกวันหนึ่งครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เราก็จะมีการนมัสการพระเจ้าเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสสำหรับครอบครัวของคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่และครอบครัวของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่มีโอกาสมาเที่ยวมาแวะเวียนครอบครัวช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็มาร่วมในการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสครอบครัวของคริสตจักรด้วยนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับพี่น้อง หลังจากนมัสการพระเจ้าแล้วเราก็จะมีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันครับเป็นครอบครัวใหญ่เป็นความรักเป็นความผูกพัน ที่เราเริ่มทำภารกิจนี้ร่วมกันมาหลายปีนะครับพยายามจะสรรหาวันที่เราจะรับประทานอาหารด้วยกันซึ่งจะทำทุกอาทิตย์ก็เป็นไปได้ยากครับพี่น้องแต่เมื่อช่วงเทศกาลพิเศษสำคัญอย่างนี้มาทางคริสตจักรก็ได้จัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับพี่น้องที่มานมัสการในวันนั้นและเราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันของครอบครัวของพระเจ้าก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมนมัสการและพี่น้องสามารถเชิญเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงมิตรสหายมาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับนมัสการตามเวลาปกตินะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและอีกวันหนึ่งครับพี่น้องครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับก็เป็นประจำทุกๆปีที่เราจะมีนมัสการพระเจ้าด้วยแสงเทียนนะครับที่คริสตจักรของเราเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ เป็นตอนกลางคืนนะครับพี่น้องที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยแสงเทียน ที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่เดินตามพระองค์มาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต นั้นพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมานำความสว่างนำความหวังนำความสุขนำความชื่นชมยินดีมานะครับให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับที่เราจะได้ พบกับความหวังและพลังใหม่จากองค์พระเยซูคริสต์ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง และอีกวันหนึ่งเราก็จะลืมไม่ได้ครับวันคริสต์มาสสากลนะครับที่ทั่วโลกนะใช่ไหมครับในจัดทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมและปีนี้เช่นเดียวกันครับพี่น้อง วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเราก็จะมีการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสครับ ทุกปีเราจัดที่คริสตจักรของเราครับคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่สิบเจริญราษฎร์แต่ปีนี้ครับพี่น้องเราเปลี่ยนสถานที่ เราจะไปเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกันที่ สวนรถไฟนะครับพี่น้องสวนสาธารณะรถไฟครับเพื่อจะนำ ความรัก นำความหวัง นำสันติสุข นำความชื่นชมยินดีไปสู่พี่น้องในชุมชนในสังคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเชียงใหม่ของเราครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เราจะเริ่มต้น ตอนเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับพี่น้อง เราก็จะใช้หัวข้อในการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสของเราว่า Love in Action และปีนี้ครับพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าเราได้ทำการพันธกิจนี้ที่พระเจ้าทรงนำให้เราได้ทำกับพี่น้องชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอบจนะครับเชียงใหม่แล้วก็พี่น้อง จากแคทอลิกบางส่วนที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยกันนะครับ เราจะมีบทเพลงคริสต์มาสที่เราจะร้องสรรเสริญพระเจ้าและเป็นในขณะเดียวกันร้องชูใจหนอนนุงใจให้ความหวังกับผู้คนในชุมชนในสังคมครับ เราก็จะมีบูธอาหารที่จะบริการให้กับพี่น้อง เราจะมีการบริการแจกน้ำฟรีนะครับ เราจะมีซุ้มบริการชุมชนให้คำแนะนำด้านสุขภาพและอื่นๆนะครับในกิจกรรมอื่นที่เราจะมีตลอดทั้งงานวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับที่ สวนรถไฟเชียงใหม่ในตอนเย็นๆนะครับพี่น้องสามารถพาครอบครัวพาลูกพาหลานพาญาติพี่น้องบอกกล่าวผู้คนเพื่อนบ้านที่เราจะไปเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมด้วยกันนะครับที่สวนรถไฟเชียงใหม่นะครับ นั่นก็เป็นปฏิทินคร่าวๆครับในวันเวลาที่เราจะ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันเนื่องในวันคริสต์มาสที่เราจะนำสันติสุขนำความหวังนำความชื่นชมยินดีมาสู่ชีวิตของเราและไปสู่ชีวิตของผู้อื่นด้วยไปต่อไปนะครับเหมือนพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และปีนี้เราจึงใช้ หัวข้อในการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ว่า Love in Action รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองครับขอบคุณพระเจ้าครับอยากจะเชิญชวนหนุนใจพี่น้องได้มีโอกาสร่วมสามัคคีธรรมร่วมกิจกรรม และนมัสการพระเจ้าตามวันและเวลาดังกล่าวนะครับทางคริสตจักรยินดีอย่างยิ่งครับพี่น้องและจะมอบความสุขมอบความหวังขององค์พระเยซูคริสต์มายังชีวิตของพี่น้องตลอดทั้งพี่น้องในชุมชนต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวน เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนั้นทางคริสตจักรก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านการนมัสการพระเจ้าผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆครับพี่น้องครับขอพี่น้องได้มีความสุขมีความหวังมีความชื่นชมยินดีและเราจะร่วมวันคริสต์มาสและตลอดทางเทศกาลเตรียมรับเสด็จวันคริสต์มาสและปีใหม่ด้วยกันในปีนี้ด้วยความรักของพระเจ้าจริงๆด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าจริงๆครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วเราพบกันนะครับตามวันและเวลาดังกล่าวครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับทุกๆคนครับ